คุณบุ๋มปนัดดาที่เหมือน
อืมอืม โอ้สวยจัง
ที่เขาเนี่ยเขาจะเข้าไปช่วยเหลือผู้คนนู่นนี่นั่นต่างๆเนาะอย่างที่เราเห็นทั้งเรื่องน้ำท่วมเรื่องโควิดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม โอ้โหใช่ทุกอย่างเลยจริง
ซึ่ง แม้จะเป็นแค่จะเข้าไปช่วยนู่นนี่นั่นแต่ว่าเรื่องความสิ่งที่ไม่ทิ้งเลยคือเรื่องความแซ่บ
ๆอืม
หลายๆคนจะเห็นว่าคุณบุ๋มเนี่ยไม่ทิ้งความแซ่บเลยเพราะว่าดีกรีนางสาวไทยพี่มันจะทิ้งความแซ่บได้ไงก็มีการอวดแค่อวดสรีระอวดความเซ็กซี่ให้กับเหล่า
<laughs> เออแซ่บจริง อ่า ใช่ เรา
<laughs> ให้เหล่าชาวเน็ตเนี่ยเขาได้ดูอยู่บ่อยๆ
อยากเล่าใช่ไหม
อยากเล่าเหมือนกันก็คือมีการอวดความภาพเซ็กซี่ใส่ชุดว่ายน้ำไปเที่ยวทะเลก็จะอวดใส่ชุดบิกินี่แต่ไม่ได้แบบหมู
จ้า ไม่ได้โปเออใช่
โป๊เปลือยแต่ว่าก็มีความเซ็กซี่แฝงไปด้วยความเรียบร้อยพี่มาหลายๆคนก็เข้าไปชื่นชมคอมเมนต์แฟนคลับก็โอ้ยแซ่บมากแม่นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยพี่
ใช่ อืม ใช่อะรักแม่อะไรแบบนี้
แต่ว่าล่าสุดกลับมีประเด็นดราม่าพี่
อ้าวทำไมอ่ะ
มีคนน่าจะส่ง message หรืออะไรสักอย่างหรือมาคอมเมนต์ในเพจนี่แหละของคุณ
อืม
บุ๋มปนัดดา
แรงมาก
เขาบอกเหมือนเขาบอกคอมเมนต์ประมาณแบบเสียๆนิดนึงแล้วก็โยงไปในเรื่องของการแต่งตัวล่อแหลม
อืม จ้ะ
จนเป็นเหตุให้เกิดสังคมมีคดีเกี่ยวกับเพศเขาก็บอกว่า
อืม
ปากก็บอกห้ามวิจารณ์จะฟ้องคนนั้นจะฟ้องคนนี้ที่สังคมมีคดีเกี่ยวกับเพศก็เพราะคุณแต่งตัวนั่นแหละ
อืม โอ้โหนี่ประโยคนี้แรงมากและยิ่งมาคุยกับคุณแม่ที่ดูแลเรื่องคดีข่มขืนคุณ
ความ โอ้โห คุณบุ๋มนี่แบบปรี๊ดแบบปรี๊ดปรี๊ดเลยนะ
ปรี๊ดเลยอ่ะ
ก็เลยแคปข้อความที่มีคนมาคอมเมนต์เนี่ยมาลงโพสต์ใน
อ่ะฮะ
IG
พี่บุ๋มก็เลยพูดว่าอะไรอะคุณ
ค่อนข้างแรงนะอันไหนเซ็นเซอร์เราจะเซ็นเอาเนาะ
อืมเสร็จตุ๊ดตุ๊ด
ดูคนอื่นแล้วมีอารมณ์ก็ตืดๆช่วยตัวเองไปไม่ใช่ไปข่มขืนล่วงละเมิดคนอื่นตืดๆเองตืดๆเองหักห้ามใจไม่ได้เองแล้วโทษชาวบ้านเรียกคนแบบนี้ว่ายังไงดีนะ
เออตื่นเยอะอ่ะ
<laughs> แต่ว่าแต่เดี๋ยวโชคดีที่คอมเมนต์เราก็เบลอร์นะ <laughs> นึกว่าไม่ได้เบลอร์มาเดี๋ยวออกสื่อไม่ได้
เบอร์
นั่นแหละคุณบุ๋มก็เลยออกมาจวกแรงไม่ใช่จวกหรอกเขาเรียกว่าเป็นการตอบกลับ
อ่า ตกอ่ะเพราะว่าเอาจริงๆอย่างที่บอกเรื่องนี้มีการรณรงค์หรือพูดถึงมานานแล้วก่อนหน้านี้ก็คือคุณซินดี้ซิลินยาเออลิ้นพันกันเลยขออภัย
ซินจี้
ค่ะก็คือคุณซินดี้เขาก็พูดถึงเรื่องการรณรงค์เนี่ยคือทุกคนสามารถแต่งตัวแบบที่ตัวเองชอบแล้วก็เรียกเลยนะมีอิสระทางการแต่งตัว
ใช่ ใช่ใช่
แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาแต่งตัวแบบนี้แล้วคุณจะไปข่มขืนเขา
คือก่อนหน้านี้มันก็เลยเคยมีแคมเปญหรือมีพวกแกลเลอรี่เกี่ยวกับ
อืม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  ใช
คดีข่มขืนนะว่าคนที่ถูกข่มขืนใส่ชุดแบบไหน
่ เออใช่เพราะว่าจริงๆกางเกงเออย้อยๆ
บางคนใส่เสื้อยืดกางเกงยีนปกติ บางคนใส่ชุดนักเรียนหรือใส่ชุดนักศึกษาปกติแต่ว่า
ใช่ ก็ยังโดนข่มขืนใช่
ก็ยังโดน ก็เลยหลายๆคนก็เลยสรุปว่าจริงๆเรื่องการใส่ชุดไหนไม่ชุดไหนอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับที่ว่าจะมีอารมณ์ทางเพศหรือเกิดคดีแต่มันอยู่ที่บุคคลที่
ไม่ได้เกี่ยว ใช่ ใช่
เขากระทำ
ใช่ที่เขาไม่รู้จักการยับยั้งชั่งใจนั่นเอง
ใช่เขาเกิดอารมณ์เองแล้วไปโทษคนอื่นว่าใส่ชุดไม่ดี
ใช
ใส่ตร่งนี้แบบนี้โป๊ไปนะถ้าแบบโป๊ไปจะแบบให้เกิดอารมณ์ทางเพศคุณบุ๋มก็เลยตอบไปเลยว่าถ้าเกิดคุณเกิดอารมณ์ทางเพศก็ไปช่วยตัวเองซะ
ใช่ ก็ไปทำ หรือว่าตื้นๆเอง
ไป นั่นแหละคำที่หลายๆคนต้องรู้นั่นแหละก็เลย
นั่นแหละตื้นๆตื้นๆตื้น
เป็นอีกหนึ่งเขาก็เลยออกมาตอบดราม่าซึ่งพอคุณบุ๋มลงไปเนี่ยเหล่าตัวแม่สายเซ็กซี่เนี่ยเขาก็มา
ใช่ สายแซบสายแซบ
เขาก็มาตอบคอมเมนต์อย่าง สาวกระแตเขาก็บอกว่าอยากให้ธานอสดีดนิ้วให้พวกนี้ที่เกิดมามีความคิดแบบนี้หายไปจากโลกสักที
อ๋อสายแซบอยู่แล้ว โอ้ยแม่
สาวปุ้มปุ้ยเขาก็บอกว่า
อุ้ยพันทิพย์เหรอ
บอกสั้นๆแบบแต่เจ็บไปถึงกระดูกนะว่าป่วย
เฮ้ย
และสาวเมย่าก็กล่าวประมาณว่า
เบียร์นี่ก็แต่งตัวแซบอยู่
ตะกะแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยมาแบบเดือดดาลกันแล้วก็มีคอมเมนต์ผสมโรงจากชาวเน็ตนะพิมพ์
จ้า
ก็เลยบอกประมาณว่าไม่ไหวเลยคนแบบนี้ฟ้องใหม่แม่จะได้ไม่กล้าอีก
เออ
ไม่ไหวอะตะกะป่วยมากรังแกผู้หญิงหรอ
ถูก จ้ะ อืม
ฉันจะไม่ทนไม่ชอบเลยเป็นถล่มนางกัน
<laughs> เออชอบ
นางเป็นผู้ชายที่ไม่โอเคเลยไม่ไหวไม่ปลื้ม
อืมอืมใช่เพราะว่าอย่างนี้จริงๆทุกๆคนอย่างเราจะเห็นหลายๆอย่างเพราะว่าการรณรงค์เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่าในปัจจุบันต้องยอมรับจริงว่าคดีข่มขืนในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นในสถานนู่นสถานนี่หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเด็กมากๆหรือเด็กโตใช่ซึ่งทุกที่สามารถเป็นแหล่งที่ทำให้เกิดอาชญากรรมในเรื่องนี้ได้จริงๆซึ่งพี่บุ๋มก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้
อืม อืม อ่า แม้กระทั่งในบ้านตัวเอง ใช่ แล้วก็เรื่องของกฎหมายด้วยที่ค่อนข้างที่จะ
ใช่
ถามว่ากฎหมายก็ยังที่ค่อนข้างที่จะอ่อนเกินไปสำหรับบทลงโทษของคนที่
อืม คนที่ทำผิดนะ
ทนที่ทำก็เลยมีการเคลื่อนไหวของคณะสิทธิสตรีที่คุณบุ๋มออกมาทำหรือคุณซินดี้หลายๆคนที่ออกมาช่วยกัน
ใช่ ใช่ อืมอืม หลายๆคนออกมาทำ
ขับเคลื่อนตรงนี้ที่อยากให้
ใช่
ผู้หญิงเนี่ยสามารถแต่งตัวแบบไหนก็ได้ที่ไม่ได้หมายถึงว่าแต่งตัวแบบที่เราสามารถออกไปนอกบ้านได้ไม่ใช่แบบ
อืม ใช่
ฉันใส่เสื้อสายเดี่ยวปกติยังจะมาต้องมาโดนคุกคามทางเพศหรือจะมาโดนแบบ
เออ ใช่ ถูกต้อง
sexual harassment อีกอะไรเงี้ย
ใช่เพราะว่าอย่างบางทีก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเราเห็นคนเราเข้าใจนะเพราะว่าบางคนเราเห็นคนที่แต่งตัวออกแนวแบบเซ็กซี่นิดนึงถ้าบางคนที่เป็นเวเซ็กซี่เขาออกไป
อืม อืม อืม
ก็พูดว่าแบบเหมือนคนที่เดินผ่านไปผ่านมาวินมอเตอร์ไซค์คนนั่งบนรถเมล์ก็มองเขาเพราะว่าเขาอาจจะมีความโดดเด่นดึงดูดซึ่งมันเป็นเสน่ห์ของเขาไม่ได้หมายความว่าคุณจะคิดไม่ดีกับเขาได้นะ
อืม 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 ใช่คือ
เพราะฉะนั้น
จริงๆหลายๆคนนะเขาบอกว่าคือฉันนะอุตส่าห์แบบ อดกินข้าวหมูกรอบอดกินของมันของทอดเพื่อที่จะหุ่นดีฉันก็อยากจะโชว์หุ่นดีถึงแม้ฉันจะโชว์แต่คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่แบบโอ๊ยจะมาแบบคุกคามฉันเพราะว่าฉันโชว์แต่ว่าฉันก็ไม่ได้อยากให้คุณมาทำอะไรฉันนี่ฉันแค่โชว์ความสว่ยงามแต่เป็นที่คุณเองหรือเปล่าที่ไม่สามารถจัดการอารมณ์ตัวเองได้
เออเพื่อใส่ชุด เออจริง ใช่ เออ เออใช ใช่เพราะก่อนหน้านี้จำได้อยู่คนหนึ่งที่เจอเพราะว่าเขาอาจจะลงรูปเซ็กซี่บ่อยคุณยิปซีคีรติ
อ่ะ อ่ะนั่นแหละ
โอ้โหต้องพูดตรงๆว่ารูปของเขาเซ็กซี่มากแล้วหุ่น่เขาปังมากเพราะแต่เขาผ่านการออกกำลังกายนะคุณ
ใช หนักนะ
หนักมากหนักจนเรารู้สึกว่าโอ้โหเขาขึ้นกล้ามท้องอย่างนั้นแต่กลายเป็นว่าเขาเจอคอมเมนต์มีอยู่ครั้งนึงเขาทนไม่ไหวเขาออกมาโพสต์
หนักมากนะ เออ อืม อ่ะ
ว่าทำไมเขาถึงต้องเจอเรื่องแบบนี้ซ้ำๆทั้งที่ความจริงมันเป็นเรื่องของการแค่แบบเขามั่นใจในรูปร่างเขาเขาอยากจะโชว์เว
อืมอืม เขา หุ่นเขาดีเขาก็อยากจะโชว์เพราะว่าโหต้องทำนานเขาออกมาบอกว่าไงพี่
ถูก ใช่ ใช่เขาออกมาบอกเหมือนประมาณว่ามันรู้สึกไม่โอเคเลยที่เขาถูกคุกคามในลักษณะนี้ตลอดเวลากับคอมเมนต์เรียกว่าอะไรนะคอมเมนต์แนวลบแนวคอมเมนต์แนวเพศ
อืม อ่า เออ
ซึ่งเขามองว่า
เรื่องคุกคามทางเพศ
ใช่อย่างก่อนหน้านี้เขาลงรูปกับแฟนเขาซึ่งจริงๆเขาใส่แค่เสื้อเกาะอกแต่กลายเป็นว่าเขาไลฟ์เขาลงคลิปซึ่งเขานอนอยู่บนพื้นใช่เอ้ยเขานอนอยู่บนโซฟากับแฟนเขากลายเป็นว่าเหมือนคนมองว่าเขาไม่ใส่เสื้อ
อ่า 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 อ๋อ
อันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นคอมเมนต์ที่แรงมากชุดๆๆเข้ามาด่าคุณยิปซี
อืม อืม
ด่าไปเรื่อยๆเขาก็เลยเอาข้อความต่างๆที่เขาเจอเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เขาใส่เสื้อออกกำลังกาย
อืม
อย่างตอนนี้เทรนด์ฮิตคือการใส่เสื้อเอวลอย
อ่า
คุณยิปซีใส่
มันเป็นชุดเขาเรียกเป็นชุดออกกำลังกายที่เป็นเกงเข้ารูปแล้วก็เป็นเสื้อที่แบบเป็นฟิตร่างกายใช่ไหมอ่ายังไง
ใช่ อ๋อใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ ขนาดรูปสั้นๆตอนนั้นจำได้ว่าเขาลงรูปหนึ่งเป็นรูปเหมือนเขาใส่กางเกงยีนขายาวคุณ
อืม
แต่ว่าเขาใส่เสื้อเหมือนนายเซเลอร์มูนแบบอารมณ์สั้นๆแบบเหมือนเสื้อกล้ามเด็กแต่ว่า
อ่าเป็นเสื้ อขอบหรือเสื้อลอยใช่ไหมอ่า
ประมาณนั้นใช่ซึ่งกล้ามท้องเขาไงมันทำให้ดูเซ็กซี่
อ่า
แล้วหุ่นของเขามันดูเซ็กซี่มันเลยกลายเป็นว่ารูปนั้นถูกคนเข้าไปพิมพ์แบบอยากจะตืดๆอยากจะตืดๆประมาณนั้น
อ่า อ๋อพูดในลักษณะ คุกทางเพศบวก18บวกใช่ไหมอ่า
ใช่แล้วก็ไปว่าเขาเรื่องที่เขาถอดเสื้อทั้งที่ความจริงเขาไม่ได้ถอดเสื้ออยู่กับแฟนตุ๊ดๆทำไมคุณถึงกล้าลงรูปนี้ทั้งที่คุณ
เออเขาใส่เสื้ออยู่
เปิดคลิปให้แฟนดูทำไมคุณถึงแบบโอ้ตุ๊ดๆคือเขาก็เจอแบบนี้ซึ่งทุกคนคำถามคือมันไม่ได้อยู่ที่เขามันอยู่ที่คุณ
อืม อ่า ใช่คุณต้องจัดความคิดตัวเองนะเพราะว่าเขาแค่อยากโชว์เนาะ
คุณต้องจัดการอารมณ์ของคุณเอง เหมือนเราใช่อดข้าวหมูกรอบอ่ะ
เป็น เออถ้าเราหุ่นดีเราก็จะโชว์อยู่แล้วป่ะพี่ยิมแต่ว่าเราหุ่นไม่ดีเราก็ใส่ปกติอะแหละ
ใช่เดียว ถูก ถ้าเป็นพี่หุ่นดีพี่ก็ใส่สายเดียวมาตัดรายการเลย